สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ เศร้านะครับ เศร้าจริงๆแหละ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งนะครับที่แบบเป็นดราม่านะครับ หรือว่าดราม่าตอนนี้ก็ว่าได้นะ ผมแบบเหมือนผมแบบจะแบบไปเจอคนดังอะไรแบบเนี้ย แล้วผมก็แบบ ไปรุมเขานะครับ ให้ลูกแคนไปรุมเขาหรือว่าแบบกูเล่นแบบรุมเขานั่นแหละอืมแล้วทีนี้เขาก็บอก เอฟ ซี เขามาโถมผมนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูคอมเมนต์นะ ซึ่งคลิปนี้ผมลงไปได้สองวันก่อน สองสามวันก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็แบบไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่ารู้สึกท้อนะครับ ดูดิ N O O อะไรเนี่ย เขาด่าว่าผมกากอะไรเนี่ย ไอ้พวกกี้ลุมว่ะ ไอ้ไม่มีปัญญาสู้กูเลิกติดตามแล้ว ชอบเหมือนกัน ชอบความเลื้อนมึงอ่ะ บางคอมเมนต์เขาก็ให้กำลังใจผมนะครับสำหรับน้องคนนี้นะ บางคอมเมนต์ก็ด่า ด่าแบบด่าจัดๆอ่ะ พี่ต้องออกมาพูดละโดน เอฟ ซี ซันคุงโถมไป ไม่ครับน้อง